สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดคำนี้ถามก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าของเซียนหนุ่มลาวสามัคคีเมื่อเมื่อคืนนี้เนาะแตกสามตัวตดสองตัวบน เข้าตัวเน้นตัวเจาะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน มาดามจึงมาว่างแนวทางของลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้ไปลาวสามัคคีกันพ่อแม่พี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่ามีหลุด ของเซียนหนุ่มพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเต็มเต็ม มีใครได้ใครตามไหมคะเพราะว่าช่วงนี้ของเพิ่นกำลังฮอตเนาะของเซียนหนุ่มนะคะรัฐบาลไทยเพิ่นกับเขาทั้งสุดตัดสุดเต็มพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้องของเซียนหนุ่ม มื้อนี้ถ้าผู้ใดจะตามเตรียมตัวแคปหน้าจอ เซียนหนุ่มให้มาสิเป็นตัวใดแตกสามตัวโต๊ดสองตัวบนเข้าตัวเน้นตัวเจาะ สามกะมาหนึ่งกะมา ตัววิ่งตัวรูดสามมาทั้งบนทั้งล่าง จับคู่แม่นมากๆเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะให้แค่สี่หางค่ะให้แค่สี่หางอ่ะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจของเซียนหนุ่มและกับมาดามคำนวณเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ดู ให้ทุกคลิปที่มาดามลงไปกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะ ของเซียนหนุ่มให้มาลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้บ่เป็นการเสียเวลาได้อพ่อแม่พี่น้อง จัดไปเลยค่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอ เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ศูนย์กับหนึ่งสองตัวสี่หาง เก้าศูนย์ สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่ง เบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่เก้าศูนย์สี่หนึ่งสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว เห็นบอกพ่อแม่พี่น้องเน้นหางเดียวเม็ดเดียว ศูนย์สี่หนึ่ง อ้าวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มกราบขอบคุณขอบคุณ เซียนหนุ่มหลายๆเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะเอาไปต่อวันนี้พ่อแม่พี่น้องเป็นของผู้ใด เล่าสามัคคีแตกดีอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องแตกสามตัวก็มาหลายคนแล้วเนาะอ่ะต่อไปเป็นของชอเชษชัย หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อชอเชษชัยก็ถือว่ายังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้อง ถือว่ายังไม่หลุด สามยังไม่เห็นทั้งบนทั้งล่าง สามมาทั้งบนและล่าง จับคู่ให้ สามแปดออกสามเก้า ให้สามแปดออกสามเก้าเมื่อนี้ผู้ใดสิตามช่อเชษชัย มาไปน้ำกัน เพิ่นได้ขึ้นหน้าปกดูอยู่เด้ หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อนี่ เพิ่นได้ขึ้นหน้าปกดูอยู่พ่อแม่พี่น้องเห็นปะ ของเพิ่น อ่ะมาบัดนี้ผู้ใดสิตามของช่อเชษชัย ช่อเชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สองกับสี่สองตัว สี่หาง สองหกสองเจ็ด สี่หกสี่เจ็ด เบิ้ลจะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสามหาง สองสี่หกสองสี่เจ็ดสองสองสี่ สองตัวเน้นสองหางเน้นที่สี่รูดที่สี่ เน้นไปที่สี่หก สี่เจ็ดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสองสี่เจ็ด แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของ เป็นของเลขมีที่มากก็ถือว่ายังบหลุดเจ็ดยังมาให้เห็นนะคะเจ็ดยังมาให้เห็น เจ็ดตัวเน้นเพิ่นซ้ำเด้พ่อแม่พี่น้อง สายวิ่งสายรูดห้ามพลาด สายวิ่งสายรูดห้ามพลาดจับคู่ไปกับเขาอยู่ได้ล่ะของเพิ่นไม่ถึงกับขี้เหร่นะของ เลขมีที่มาเมื่อนี้ผู้ใดจะตาม เตรียมตัวแคปหน้าจอ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สามกับห้าสองตัวสี่หาง สามเจ็ดสามแปด ห้าเจ็ดห้าแปด เบิ้ลจะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหาง สามห้าเจ็ดสามห้าแปดสามสามห้าสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สามเจ็ดห้าเจ็ดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว สามห้าเจ็ดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของใครเนาะค่ะ อ่ะกราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะต่อไปเป็นของล็อกกิ๊กพารวยเจ็ดเสี้ยนดังนี่ใจดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้มาตลอดเนาะ บ่งอแงเด้อ เพิ่นใจดีเพิ่นให้มาตลอดเข้าบ่เข้าก็ให้คือเก่า ขอแต่ว่า เอฟ ซี ให้กำลังใจเข้ามาเบิ่งเพิ่นก็พอใจแล้วพ่อแม่พี่น้องอะ ของเลขล็อกกิ๊กพารวยเข้าไปที่หนึ่งนะคะหนึ่งมาให้เห็นจับคู่ให้ไม่ถูก งวดก้อนก็เข้าไปตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาพ่อแม่พี่น้อง งวดนี้เฮามาติดตามชม ของล็อกกิ๊กพารวยจะเข้าจะปังบ่ มื้อนี้จะได้ขึ้นหน้าจอบ่ เลขล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สามกับห้าสองตัวสี่หาง สามเก้าสามศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์ เบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหาง สามห้าเก้าสามห้าศูนย์สามสามห้าสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ห้ารูดที่ห้าเน้นที่ ห้าเก้าห้าศูนย์สามตัวเน้นสองหางสามห้าเก้า สามห้าศูนย์แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยแล้วไปต่อเป็นของ ของดารามาดามบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัย ไม่ผ่านค่ะ งวดก่อนเจ้าเป็นจังใดล่ะดารามาดาม ของเจ้าเป็นจังใดเป็นตามเพิ่นติดตามบ่เข้าแต่วันที่สองคุณพ่อแม่พี่น้อง เข้าแต่วันที่สองจับคู่มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่บ่แน่เด้มื้อนี้อาจจะได้มาอยู่หัว ไอ้ หน้าจอ ก็เป็นไปได้เนาะ พรุ่งนี้อาจจะได้มายิ้มสวยอยู่หน้าจอก่อนเพื่อนก็เป็นไปได้ว่าซั่นเด้ อะดารามาดามให้มื้อนี้วิ่งแปดเม็ดเดียว ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สองตัวสี่หาง แปดเจ็ดแปดเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่ง เบิ้ลแปดแปด สามตัวสามหางเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดศูนย์เจ็ด แปดหนึ่ง สองตัวเน้น สองหางเน้นไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่งสามตัวเน้นสองหางเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดศูนย์แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ เลขลับนางฟ้าเนาะ เลขลับนางฟ้าเป็นจังใดเนาะเป็นจังใดเข้าบ่เลขลับนางฟ้าเป็นจังใด เคยแตกสามตัวก่อนหมู่พุ่นเด้อเลขลับนางฟ้า ของเพิ่น เข้าบนลางแตกบนลางพร้อมพุ่นเด้เอาก็เดินดีอยู่พ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าใช้ได้ อ่ะผู้ใดสิตามเลขลับนางฟ้ามื้อนี้เตรียมตัวแคปหน้าจอ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สามกับห้าสองตัวสี่หาง สามหกสามเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดเบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหาง ห้าสามหก ห้าสามเจ็ด ห้าห้าเจ็ด สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สามหก ห้าหก สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว ห้า สามหก แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของ เป็นของซองสุวรรณของซองสุวรรณกับบัพานต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับซองสุวรรณเป็นจังไดซองสุวรรณของเจ้าเขาแต่มือใด แตกสามตัวตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดพ่อแม่พี่น้องสามตัว แต่ว่างวดนี้เป็นของเซียนหนุ่มเนาะ แล้วกะ บ่หลุดได้ล่ะกะโอเคอยู่ มาทั้งบนทั้งล่างอยู่พ่อแม่พี่น้องอ้าว หมู่บ้านนี้บ่ไปมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่มื้อนี้ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ เก้ากับเจ็ดสองตัว สี่หางเก้าสองเก้าสามเจ็ดสองเจ็ดสาม เบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหางเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามเก้าเก้าเจ็ด สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่เจ็ดสองเจ็ดสามสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวเก้าเจ็ดสองแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะกราบขอบคุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณ เจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อันที่ขาดบ่ได้ก็คือกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ